คนที่ 1 คุณวรวุฒิวรเนตร หรือคุณแขกเจ้าของเสียงทรอ มาให้เสียงตำแหน่ง Senior Chief คนที่ 2 คุณคมสันรัตนากรบดี หรือคุณคม เจ้าของเสียงกีฮุนใน Squid Game ให้เสียงตำแหน่ง Tank Commander คนที่ 3 คุณจุลเมฆมาลโยธา หรือคุณจูน เจ้าของเสียงจุนเปจาก Wind Breaker มาให้ตำแหน่งเสียง Artillery คนที่ 4 คุณศักราชอ่ำส้ม หรือคุณซีโร่ เจ้าของเสียงโดมะในดาบพิฆาตอสูร ให้ตำแหน่งเสียง Loader คนที่ 5 คุณภูเบศพัฒปรีชา หรือคุณต่าง เจ้าของเสียงไซตามะใน One Punch Man 2 ID มาให้เสียงตำแหน่ง Driver คนที่ 6 คุณวานิชอริยเกียรติกุล หรือคุณโซ เจ้าของเสียงอีอึมฮยอนใน Sweet Home Netflix มาให้ตำแหน่งเสียง Gunner คนที่ 7 คุณกิติธรพันโคกกรวด หรือคุณม็อบเจ้าของเสียงลูฟี่ใน One Piece Netflix มาให้ตำแหน่งเสียง Aviation คุณชิชนกแย้มมา หรือคุณนกผู้ให้เสียงพากย์ Wonder Woman มาให้ตำแหน่งเสียง Senior Chief Female